โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นโครงการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงสืบสานพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ทรัพยากรของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งทรงมีสายพระเนตรยาวไกล ทรงให้ความสำคัญและเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงสืบทอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีพระราชดำริกับนายแก้วขวัญวชโรไทย เลขาธิการพระราชวัง ให้ดำเนินการอนุรักษ์พืชพันธุ์ของประเทศ และดำเนินการเป็นธนาคารพืชพันธุ์ โดยพระราชทานให้โครงการสวนพระองค์ สวนจิตรลดา ฝ่ายวิชาการ เป็นผู้ดำเนินการจัดตั้งธนาคารพืชพันธุ์ ขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สำนักพระราชวังได้จัดสรรงบประมาณและให้ อพสท ดำเนินการแยกส่วนอย่างชัดเจนจากโครงการสวนพระองค์ สวนจิตรลดา ในช่วงการดำเนินงานในแผนแม่บท อพสท ระยะ ห้า ปีที่ หก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย มีนโยบายให้ อปท ทั้งประเทศ เป็นสมาชิกฐานทรัพยากรท้องถิ่นทุกแห่ง โดยองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาว ได้ขอพระราชทานพระราชานุญาตเข้าร่วมสนองพระราชดำริ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และสำนักพระราชวังได้มีหนังสือตอบรับเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อนุญาตให้เข้าร่วมสนองพระราชดำริในอพสท งานฐานทรัพยากรท้องถิ่น ในกิจกรรมพิเศษ สนับสนุนการอนุรักษ์ทรัพยากร โดยองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาว ได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อพสท ตำบลไม้ขาว ประกอบด้วย คณะกรรมการด้านการบริหารและการจัดการ คณะกรรมการด้านการดำเนินงาน และคณะกรรมการด้านการติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อดำเนินการสำรวจและจัดทำฐานข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่น สามฐานทรัพยากร ได้แก่ ทรัพยากรชีวภาพ ทรัพยากรกายภาพ และทรัพยากรวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ภายใต้กรอบดำเนินงาน สาม กรอบ แปด กิจกรรม ดังมีรายละเอียดต่อไปนี้ หนึ่ง กรอบการเรียนรู้ทรัพยากร ประกอบด้วย สาม กิจกรรม กิจกรรมปกปักทรัพยากร กิจกรรมสำรวจ เก็บรวบรวมทรัพยากร กิจกรรมปลูกรักษาทรัพยากร สอง กรอบการใช้ประโยชน์ทรัพยากร ประกอบด้วย สาม กิจกรรม กิจกรรมอนุรักษ์ และใช้ประโยชน์ทรัพยากร กิจกรรม ศูนย์ข้อมูลทรัพยากร กิจกรรม วางแผนพัฒนาทรัพยากร สาม กรอบการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร ประกอบด้วย สอง กิจกรรม กิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร กิจกรรมพิเศษ สนับสนุนการอนุรักษ์ทรัพยากร พร้อมกันนี้ได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการ อนุรักษ์ และพัฒนาทรัพยากรท้องถิ่น ตำบลไม้ขาว เป็นคณะทำงานเพื่อดำเนินการปกปักทรัพยากรท้องถิ่น การสำรวจ เก็บรวบรวมทรัพยากรท้องถิ่น การปลูกรักษาทรัพยากรท้องถิ่น การอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากรท้องถิ่น การจัดทำศูนย์ข้อมูลทรัพยากร การสนับสนุนในการอนุรักษ์และจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่น ขณะนี้องค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาว อยู่ระหว่างดำเนินการจัดทำงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น สอง งาน คือ งานปกปักทรัพยากรท้องถิ่น และงานสำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากรท้องถิ่น โดยในงานปกปักทรัพยากรท้องถิ่น ได้กำหนดพื้นที่ปกปักบริเวณป่าพรุจูด หมู่ที่ สี่ ตำบลไม้ขาว จำนวน สิบสาม ไร่ จากพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ เป็นที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ประเภทพลเมืองใช้ร่วมกัน เลขที่ พก ศูนย์หนึ่งสองห้า ซึ่งคณะทำงานปกปักได้ลงพื้นที่ดำเนินการกำหนดขอบเขต ทำผังแสดงขอบเขต และศึกษาทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ปกปักเรียบร้อยแล้ว สำหรับในส่วนของการเก็บสำรวจรวบรวมทรัพยากรท้องถิ่น คณะทำงานได้มีการลงพื้นที่ทั้ง เจ็ด หมู่บ้าน เพื่อสำรวจเก็บรวบรวมข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่น เก้า ใบงาน ประกอบด้วย ข้อมูลพื้นฐานในท้องถิ่น ข้อมูลการประกอบอาชีพ ข้อมูลด้านกายภาพ ข้อมูลประวัติหมู่บ้าน ชุมชน วิถีชุมชน ข้อมูลพืช สัตว์ ชีวภาพ ภูมิปัญญา และข้อมูลทรัพยากร และโบราณคดีในท้องถิ่น โดยได้พูดคุย สอบถามข้อมูล จากผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และปราชญ์ชาวบ้าน ที่มีความรู้ในเรื่องต่างๆ ซึ่งได้ดำเนินการสำรวจ เก็บรวบรวมข้อมูลเรียบร้อยแล้ว และอยู่ในระหว่างการบันทึกข้อมูลในเอกสาร และจะนำเข้าระบบฐานข้อมูลต่อไป ต่อมาในส่วนของงานที่สาม คือ การปลูกรักษาทรัพยากรท้องถิ่น คณะทำงานได้กำหนดพื้นที่ที่จะดำเนินการปลูกรักษาไว้จำนวน สาม แห่ง ประกอบด้วย บริเวณหลังอาคาร ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ตำบลไม้ขาว บริเวณพื้นที่ป่าปกปัก และบริเวณหาดไม้ขาว ทั้งนี้จะดำเนินการปลูกพันธุ์ไม้ต่างๆ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป และจะเริ่มดำเนินการงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องตามลำดับ ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาว ได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อสนองพระราชดำริ และเป็นฐานข้อมูลเบื้องต้นของทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน เป็นการอนุรักษ์ ฟื้นฟู พัฒนา ทรัพยากรในท้องถิ่น ไปสู่การใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ขององค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาว คือ ไม้ขาว เมืองท่องเที่ยวน่าอยู่ ทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ คุณภาพชีวิตดี ชุมชนเข้มแข็ง ทุกหัวใจใฝ่คุณธรรม และที่สำคัญ อนาคตตำบลไม้ขาว จะได้รับประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมมากมาย จากการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น เช่น การจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น การส่งเสริมการท่องเที่ยวและอาชีพ การพัฒนาพื้นที่เป็นสถานที่พักผ่อนของคนในชุมชน เพื่อรองรับงาน Specialized Expo สองพันยี่สิบแปด ที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลไม้ขาว โดยเน้นการอยู่อย่างสมดุลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ Future of Life Living in Harmony Sharing Prosperity.